ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจำลองสหายลุงพลนะคะ
แล้วมันนี่พอสิเหลือ มันได้มื้อละน้อยคลิป มื้อละหลายคลิปอยู่แล้ว คนก็มันมีเบิ่งหลาย
เดี๋ยวจะตัดเล็บเท้าให้ป้าชีก่อน มันยาว อยู่สิเลยนั่นน่ะ
แล้วแต่เก่าก็นุ่มมันนี่แหละ แล้วก็อยู่ตัวห้องอยู่
อ๋อ
แต่ว่าตัวใหญ่ ตัวใหญ่
ฮะ
ตัวใหญ่อยู่แถวนี้นะ
นอนตัดบ่
เจ้าไปดิ้นละ มันจะไปดิ้นละ มันของไปไป
ปากมัน
ยังอยู่ถุงนึงป่ะ ในตู้เย็น
เขาว่าแล้วเนาะ หาผักขี้ชมมาเกิด
อ้าว ผักไปเลยจะสิเจ้าเอามานะ
ผักขี้ชม
อ้าว นั่นน่ะหลวงโน่นนั่นแหละ ลูกนะ
ไปหามื้อนี้
ผักขี้ขม
ไปหาผู้เดียว ทางใดวะ ก็เก่าอยู่เนาะ
ทางใดเสียหน้าอันอีวันนั่นก็ได้ ได้เถียงกับอีนาน
บ่
อีวันนะ เห็นนอนหากูปี นายหยุ่มนะ เออ ตัวยางที่โมยนะ ตัวยาง น่าเฮ้ย สุดท้ายที่โมยนะ เลยฝาที่มันไปนะ เออ ตัวที่ ตัวยางที่สุดท้าย
เนาะ
ไปสายสปาดันไปเล่นซิเลอร์
ไปใส่ค่ะ
รู้ค้านเลยเนาะ กูบ่เห็นสูดุจักเทื่อดอก เออ
คอมันน่ะ
มันย้านนดอี้อันนี้
ลิงเจี๊ยกเจี๊ยกนี่
อ่ะ บ่มีแม่นของมันลิ้น
น่าเห็นว่ามันฮ้อง มันกินกล้วยก่อนนี่ มันกินกล้วย
จอดไปเลยเลย
ไอ้ลิง
ฮะ
ไปกวนมัน
กวนมันเถอะ
กวนมันพ่อแบบ เอาบีบเองเนาะ ให้มันฮ้อง
เห็นเงินเนาะก่อนนะ เฮามื้อเดียวก็เสียมันละเงิน
ฮะ
เฮามื้อเดียวเขาก็เสียมันละเงิน เขาก็หากินเขาไม่เป็นน้ำมินเนาะ ไม่จะหา
มันบ่กินกุ้งกินหอยเนาะ บ่กิน
คนเกลียดสู
เขาบ่เคยกิน เขาหา
กินเป็นโพด แต่มันบ่จักหาซื่อๆ
บ่
กินเป็นเบิดหั่นล่ะ
สิได้เงินมาเท่าไหร่ก็ไม่ได้อยู่
มันหันบ่ฉลาดเฉลียวหาซื่อ
ผัวที่ฉลาดก็บ่เอาเนาะ
จะซื้อเอา
ว่ามันมาปกติมันนะ
อีรถอันนั้นพ่อมึงเฮ็ดแล้วอันนั้นซักเบิ่งเด้อ ให้อียุ้ยหามาเฮ็ด
มันมาแนะนำ มันไม่รับผิดชอบเด้อ แล้วแต่เด้อ
โอ้
เพื่อระมัดระวังกันเด้อ
มาข้างนี้มา ข้างนี้เอามาเร็ว
มันเป็นอยู่บ่ มันติดอยู่บ่เท่านั้นล่ะ
ติด
ไปเช็ค
เนาะ อีรถ
ว่าจะบ่อยู่
เอา แม่จะเอาขึ้นไปไว้อยู่ไหม
อันนี้คือเอ็ด
แม่จะเอาขึ้นไปไว้หอยไว้ที่เก่า สิเรียนอยู่บ่อ่ะกันอะไร อะไรน้ำไอลิงนะ ไอลิงเจี๊ยกเจี๊ยก
โอ้ ไปปล่อยมันเกิดฝุ่น
เจี๊ยกเจี๊ยกเจี๊ยก
ที่ดิน
อ่ะ ไอลิง ไอลิงกินกล้วย
กินข้าวเลยรถ
พอนะ
โอ้ย เขาให้กินแต่เช้าพุ้น
เออ
โอ้
ทอดปลาส้ม
ตื่นแล้วเขากินโลด
ปลาส้มใช่ไหม
ตื่นแล้วยังไม่ฉี่หูฉี่ตาเลยนะ ขนมก็เอาขนมก่อนแต่เช้า
เพราะ
แล้ว
สิละยังให้อัน ว่าสิเอาปลาหมึกอันนั้นไปให้อีรถ
เอาเฮ้ยเอาเฮ้ยก็เอาเฮ้ยบ่เยอะก็ไปทอดเอา
ย่างกิน บ่แม่นปลาหมึกที่บักคำเอาไปนะยังแผ่นนึงเอาไปผัดกิน
มันผัดกินละมั้งค่ะ
โอ้มันก็ผัดกินนะ
พัดกินแล้วเห็นมันชัดตีนจานมันบุ้งตั้งเฮาตั้งเฮา
โอ้มันก็ผัดเที่ยเดียวเหลือมากละมั้งเนาะ จานบ่เหลือกินเที่ยวบ่
โลนึงก็ละมดตั้งเฮาตั้งเฮา
มาฮอดมาฮอดแล้วพ่ออิหยังก็สร้างในตู้เฮาซื้อไว้
มันคนมันแหละ
เบิด
คนเฮ็ดกินให้มันเบิด
มัน คำ
คำตายาย
แล้วบ่คิดได้ว่าอั่น
คำ
เฮาจงไว้ถ้ากินน่ะนะ
เอาเขาคนหากินในตู้เนาะ
โอ้ย มาฮอด รถมันมีหยังกิน ป๊าดเสียเงินแต่ไสมาซื้อไว้
อย่างนั้นมันก็บ่เว้า
บอกว่าคือเก่าเลยอีแม่เอ้ยคนบ่คึกเนาะ ยามมีได้นกนี่นกปุ่นเพิ่นไปชาติทางเฮียนอื่นพู้น
คักขนาด
บัดยามเบิดสุดดากมาผัดงอมาเฮียนเจ้าของ คนน่ะเขาว่าคนบ่จักความ แทนที่สิหามาให้ไทเฮียนไทซานกินแล้ววะ เว้าแนวใดก็เว้าดอกเมื่อย
จักอยู่
เมื่อยเว้า
มาก็มาตบปากมึง
จักอยู่หาเยอะหมูกินเออ
ฮักหมู่กว่าพ่อแม่ เงิน
ใช่ไหม
นั่นน่ะ
กูเงินตั้ง20,000นี่
จัก
เว้า
แหละ
จั่งใดมันก็คือเก่าแล้วแม่ คร้านเว้าแล้วบ่อยากเว้า
มันเป็นนิสัยคน
เว้าแล้วมันก็เอาบ่เอาตรงๆคือเก่า เว้าไปก็ส่ำนั้น
อย่ามาว่ากูเด้ออย่ามาว่ากูเด็ดขาดกูเปิด
อืม
บอกมันด้วย
อืม
มึงน่ะ
อืม
บอกมันด้วยมึง
อืม
ส้มอะไรทำไมเหี่ยวแท้
ไอ้มันบ่มีไผกิน เตา
มันมีเต้าดอก
เตาเบอร์
กูไก่ยกอันนั้นออกทางพื้นมันฮะขี้เหงื่อนะยกออกเบิดเลย แล้วก็ซักเอาไว้หลายๆซักเทื่อเดียว
ขี้เหงื่อใส่
อีรถก็อย่าย่างกว่ามันมีอยากให้ย่างปากมัน
ที่เอานี้เห็นไอ้ห่ออยู่ตลอดเนี่ย
อะไรแม่ไม่ได้ไปไหนเลย
โอ้จักเพลือฮอดเอาบ่เป็นอันนี้มันแข็งโพด
เป็นหยัง
ไปเงี้ยวก็เลยไม่ได้
ไอ้นี่
มันติด คำ เอาลูกไว้มันเคยอยู่ไก่มันเดิมมันอยู่เคยอยู่ตลอด
เมียมันแกงก้อแม่ล่ะเออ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 
ยาม
เออไอ้ลิง เออ เออ
อันนี้ต้องเอามีดผูกแกะ
มันก็แกะได้แดก
เอาแค่มึงนู้นสิเอา อันนี้มันแข็งเท่าอันเดียวนี่แหละเอา
ไป
มีทางนั้นทางนี้หรอบ่
เออบ่นี่อ่ะ
ไอ้ลิง
ตาทาเจ้าจะเฮ็ดขี้คานหลายหีบลูกมาดู
ได้หรอมันได้เพื่อ
นี่มันอยู่ในแคมมันนี่
ตัว หนึ่งกันนับเด็กแล้วหนึ่งหลังบ่ต้องบ่ต้องบ่ต้องต้องกินหรอก
มันหาไม่ลงบ่
มันจมขั้นเละที่คือไม่ต้องเฮ็ดหรอกนั่งแล้วอะไรก็เรียนคือสิล่ม
อ๋อเขามันบ่แข็งแรงเนาะว่าพอปานลูกเพื่อนแข็งแรง อันนี้ก็ได้
แน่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 มันสมแม่อันนั้นว่ามันสมเอาจิ้มเบิ่งมาบ่เจีย
คนมีเปอร์เซ็นต์นั่นแหละ
เอาจิ้มเบิ่งจิ้มเบิ่งซะก่อน
แล้วล่ะ
สมบ่จิ้มเบิ่งเลยแล้ว
ในมือ
เบิ่งเบิ่งก็ได้สักอันชิบแล้วโหอ่ะรอดหันหน้ามาพอจบ <laughs> บ่พอจบคลิปแค่นี้ นี่รอดเออแต่จ๊ะจ๊ะเอ
บายบาย
ชุตาแล้ว
บายบาย
ชุตา
เร็วๆบายบาย
ชุตาเอาไปตา